บร้อยนะครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะไม่เป็นไร นะแต่ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะ ของผม เออเรื่องต่อไปนะครับที่จะเอามาพูด ก็คือ ประธานบอร์ด ธนาคารแห่งประเทศไทย เออที่จะเอามาพูดนะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยก็โอ้โหคุณครับ เป็นอะไรที่แบบ ผมบอกเลยว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยประชาชนมากๆนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย พยายามนะหลายคนก็คัดค้าน ไม่เห็นด้วย นะครับ กับ การที่จะเอาคนการเมือง ไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทย และก็ไม่เห็นด้วย นะครับกับการเสนอชื่อของกิติรัตน์ ณ ระนอง มานั่งเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเพราะ เมื่อใดเมื่อหนึ่งที่ การเมือง นะครับ เข้าไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อไหร่ความบรรลัยจะ มาเยือนเมื่อนั้น เขาเลยกลัว ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะขาดความเป็นอิสระ นะครับ ค้างไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> ผม ผมจะได้ต่อต่อลื่นๆไปนะครับ ต่อลื่นๆไป ค้างเหรอค้างไหม อืม ค้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คสัญญาณก่อน <laughs> เพราะกำลังจะพูดเรื่องเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยค้างไหมครับ ค้างไหม เออทุกคนก็พูดหมดอะนะครับนะผมมองนะ อืม สัญญาณสัญญาณมายังฮะ สัญญาณมายัง เดี๋ยวผมเช็คสัญญาณก่อนนะ เออก่อนที่จะไปเช็คสัญญาณเน็ตก่อนนะครับ เออ สัญญาณได้ไหม สัญญาณโอเคไหม ถ้าโอเคผมจะไปต่อไม่ค้างนะเออผมก็คิดว่าค้างเนี่ยผมก็เลยรีรออยู่นี่ รีรออยู่นี่นะครับ อ้าวในเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ นะ ประชาชนและก็คนที่เขามีความรู้นะเขาไม่เห็นด้วย คุณอย่าลืมว่าสมัยคุณทักษิณเนี่ยพยายามนะครับ ในส่วนของการแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยที่เอา หม่อมเต่าออกจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะนะ เคยมีประวัติมาแล้วการแทรกแซงเนี่ยมันทำให้ ความสมดุลทางด้านการเงินการการคลังของประเทศเนี่ยนะครับมันไม่มีเสถียรภาพหรือมันขาดความมีเสถียรภาพนะเพราะว่าการเมืองคุณอย่าลืมว่านักการเมืองเข้ามาผลัดเปลี่ยนหน้ากันไปผลัดเปลี่ยนหน้ากันมารัฐบาลนั้นไปรัฐบาลนี้มารัฐบาลโน้นอยู่รัฐบาลนี้ไปแต่ละรัฐบาลนะครับเข้ามาเนี่ยนะต้องการกู้อย่างเดียว นะ ต้องการกู้อย่างเดียวกู้จนบัลลี่บันไลกู้จนประเทศล่มจมก็มีคุณเห็นไหมนะศรีลังกงศรีลังกาหรือประเทศไหนก็แล้วแต่ที่นักการเมืองเปลี่ยนนะครับรัฐบาลเข้ามาบริหารกู้จนประเทศล่มจมก็มี นี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ถ้าผมจำไม่ผิดนะรัฐธรรมนูญปีหกสิบหรือรัฐธรรมนูญปีไหนอะที่นะเขียนระบุชัดเจนว่าให้ นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับการเมือง นะแล้วแยกออกจากกันกับการเมืองโดยเด็ดขาด คืออำนาจการเมืองเนี่ยนะจะมาเขาเรียกว่าแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้แต่วันนี้ พี่น้องครับ กิติรัตน์ ณ ระนองเป็นคนของพรรคเพื่อไทย นะ เป็นคนสังกัดพรรคเพื่อไทย และมีหนำซ้ำ ยังเป็นที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินด้วย โอ้โห นะครับ เป็นที่ปรึกษา นะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินชัดเจนก็คือเป็นคนการเมืองอะนะครับ เออ นักวิชาการนักการเงินการธนาคารนะครับผู้มากประสบการณ์เขาไม่เห็นด้วยเพราะเขามองแล้วว่านะในอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าความชิบหายจะมาเยือนถ้าการเมืองเข้ามาแทรกแซงได้ วันนี้ เข้ามาแทรกแซงสำเร็จ เข้ามาแทรกแซงสำเร็จ นะครับ บอร์ด คัดเลือก ประธาน ธนาคารแห่งประเทศไทยมีมติสรุป เป็นชื่อของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอนายก นำชื่อขึ้นทูลเกล้า รอนายก นำชื่อขึ้นทูลเกล้าแต่ปรากฏว่าครับพอมาดูในเรื่องของคุณสมบัติของกิติรัตน์ ณ ระนอง นะครับอันนี้ผมไม่ชัดเจนจริงๆนะ นะแต่ในช่วงถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วเนี่ยนะมันมีบทสัมภาษณ์ ที่สื่อนะไปถามคุณเศรษฐาทวีสิน ว่ามันมีข่าวเข้ามาหนาหูมากๆเลยนะว่ากิติรัตน์เนี่ยจะไปนั่งเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย นะ คุณเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คุณเศรษฐาก็พูด นะครับ กับสื่อว่า คุณกิติรัตน์ ณ ระนองไม่สามารถนั่งเป็นประธานบอร์ดได้หรอกเพราะเขาดำรงตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยคล้ายๆนัยยะว่า ถ้า ไม่ลาออกจากตำแหน่งข้าราชการการเมืองเกินหนึ่งปีไม่สามารถ นะครับที่จะ ส่งชื่อเป็นแคนดิเดต ประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยได้คือขาดคุณสมบัติว่างั้นเถอะ นะครับ ขาดยังไง คุณไปดูกฎหมายนะ กฎหมายมันชัดเจน ว่าห้ามการเมืองแทรกแซง ธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนการเมืองจะเข้าไปเป็นประธาน ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปเป็นประธานบอร์ดได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมเพราะกฎหมายมันชี้ชัดชัดเจนอยู่แล้วว่าการเมืองไม่แทรกแทรกแซงหรือห้ามแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยแต่วันนี้ทั้งแทรกทั้งแซง <laughs> แล้วผมจะบอกไว้ให้นะ คนที่ เสนอชื่อก็ซวยเสนอชื่อกิติรัตน์ก็ซวยคนที่นำชื่อกิติรัตน์ขึ้นทูลเกล้าก็คือนายกก็ซวย มันจะไปเข้าอีหลอบเหมือนกับพิชิตชื่นบานหรือไม่ คุณคอยดูสิ เพราะกฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วว่าการเมืองไม่แทรกแซง ธนาคารแห่งประเทศไทยแต่นี่คนการเมือง ตัวพ่อเลย กิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย นะที่ใส่เกียร์หมาตอน จำนำข้าวสมัยยิ่งลักษณ์ ที่ชาวนาวิ่งไล่จะตีหัว แล้ววิ่งเข้าซอกตึกไม่ทัน นะครับก็คือกิติรัตน์ ณ ระนองนี่แหละ นะครับชื่อเสียงโด่งดังเมื่อก่อนนะ นะครับชื่อเสียงโด่งดังก็วิ่งเข้าซอกตึกทันไม่งั้นนะจมตีน ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่จะต้องเอามาพูดนะครับความไม่สวยงามต่างๆเนี่ยนะครับนะมันเป็นเรื่องจริง เออเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับยังไงก็แล้วแต่ ไม่สวยงามเลยสำหรับเส้นทางของกิติรัตน์ ณ ระนองในการนั่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยและอาจจะนำมาซึ่งความซวยถึงนายกรัฐมนตรีผมพูดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้พอคุณฟังผมพูดอย่างนี้คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง เขาห้ามแทรกแซงแต่คุณแทรกแซง เขาห้ามทำผิดกฎหมายคุณก็ทำผิดกฎหมาย เขาห้ามครอบงำพรรคคุณก็ครอบงำพรรค นะเขาห้ามแต่งตั้งโจรแต่งตั้งคนติดคุก มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคุณก็แต่งตั้ง เออเป็นไง เห็นไหม เคารพกฎหมายหรือเปล่า เคารพกฎหมายไหม เออบ้านนี้เมืองนี้ไม่ต้องเคารพแม่งนะ <laughs> อยู่กันแบบนี้แหละ นะไอตัวผู้ผู้มีอำนาจไม่เคารพกฎหมายแต่พยายามบอกให้ประชาชนต้องอยู่ใน กรอบอยู่ใน นะครับ กฎหมายนะต้องเชื่อฟังกฎหมายนะต้องทำตามกฎหมายนะ แต่คนที่มีอำนาจจริงไม่ทำตามกฎหมายอยู่กันได้ไหม เออสวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ค้างเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อน ทักทายทุกคนนะครับ เออ นะสัญญาณภาพเสียงยังชัดเจนอยู่ไหมครับ เดี๋ยวผมต้องตัดไออินเทอร์เน็ตออกแล้วมั้ง นะครับเพราะว่าเครื่องมันร้อนอ่ะนะผมกลัวว่าเดี๋ยว มันจะสะดงสะดุดกันไปอีกเออเนาะ ตัด ตัดสัญญาณเน็ตออกไปเลยดีกว่า นะ สัญญาณแบบ เนี่ยมันมาไม่เต็มไง นะผม กังวลเรื่องสัญญาณอย่างเดียวแหละ นะสัญญาณมันจะ drop down ลงไปปุ๊บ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  พออยู่นอกสถานที่มันก็ไม่ค่อยชัดเจนอะใช่ไหม นะครับ อันนี้สองหัวข้อที่เอามาคุยกันนะสองหัวข้อข่าวที่ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสนใจนะครับนะแล้วก็รอฟังอยู่ นะก็อัปเดตข่าวกันนะครับให้พวกเราฟังนะหอมปากหอมคอสวัสดีครับทุกคนนะฮะ เออ แป๊บหนึ่งนะผมเช็คสัญญาณอยู่ข้างนอกแหมกะว่าจะเต็มที่สักหน่อยวันนี้ก็ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เอ่อเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะ อืมค้างไหมเนี่ย ถามก่อนโอ้โหเครื่องร้อนมากๆเลย <coughs> นะ ทักทายนะครับทักทายทุกคนนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกทุกคนนะครับ สักครู่นะผมขอเช็ค เวลาก่อน นะครับส่วนข่าวอื่นนะ เอ่อ นะครับ ยังค้างอยู่ไหม คุณไทเกอร์สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณแม่เสลียงทุกคนครับสวัสดี นะครับอ่าข่าวต่อไปมีข่าวอะไรนี่ขยี้แบบไม่ค่อยต่อเนื่องนะเพราะว่า กลัวว่านี่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันค้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับตอนไลฟ์เนี่ยนะครับนะเออนะข่าวต่อไปข่าวทนายตั้ม นะทนายตั้มโดนอายัดโอ้โหอายัดทรัพย์สินอายัดเงินในบัญชีอายัดหมดสิ้นและ หมดเกลี้ยงเลยแล้วกำลังจะออกหมายนะครับจับเพิ่มนะครับเอ่อกระบวนการการฟอกเงิน นะสแกมมงสแกมเมอร์ ออกหมายจับเพิ่ม ก็คอยติดตามกันละครับนะ คดีทนายตั้มคดีอื่นๆนะเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะครับหลายคดีเหลือเกิน นะมารุมมาตุ้มนะเดี๋ยวมีคดีไหนที่นะครับอัปเดตอัปเดตเดี๋ยวผมจะนำมา วิเคราะห์ นะครับนำมาพูดคุยกันดีกว่า นะวันนี้มันอยู่ข้างนอกแล้วมันร้อนนะครับ เอ่อเกือบเกือบชั่วโมงพอดีนะวันนี้เดี๋ยวจบเฟซไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันไอ้ TikTok นะเครื่องร้อนน็อกไปแล้ว นะครับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ